Sun up, sun down, time in, time out. Against lust, against pride, against.
สวัสดีครับผมประมุขพระมารและในหลวงจากกลุ่ม OkamiTH นะครับผมวันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของการหาธาตุเพื่ออัปเกรดตัวละครนะครับผมอย่างวันนี้ก็เลยถ่ายคลิปให้ดูเลยเพราะว่าหลายคนสงสัยมึนงงมากๆว่าเอ๊ะผมจะปั้นตัวละครตัวนี้แล้วอยากวิวัฒนาการให้มันเก่งขึ้นทำยังไงก็เลยถ่ายมาให้ดูซะเลยนะครับอย่างในส่วนของอันดับแรกก็คือเราก็จะเลือก ตัวละครตัวนึงที่ผมอยากจะปั้นนะครับในกรณีนี้ผมจะปั้นเป็นยูรินะครับผมตอนนี้ยูริผมมัน5ดาว นะครับผม5ดาวเวล30แล้วแล้วก็บวก5แล้วการวิวัฒนาการนั้นนะตัวหลักจะต้อง5ดาวแล้วนะครับเอ้ยโทษนะตัวหลักต้องเวล30แล้วก็บวก5เรียบร้อยนะครับสังเกตว่าตัวละครผมตัวเนี้ยมันจะเป็น5ดาวแล้วผมต้องการจะปั้นเขาใช่ไหมฮะนั่นหมายความว่าผมต้องมีธาตุยูริใช่ธาตุอะไรฮะยูริก็คือสีน้ำเงินอันนี้คือธาตุน้ำตอนนี้ธาตุน้ำผมมีแค่4ดาว1อันนะครับและตอนนี้ผมกำลังปั้นให้เขาเป็น30อยู่แล้วก็เดี๋ยวจะบวก5นะครับและตอนนี้ในส่วนของทั้งหมดเนี่ยผมมีธาตุอยู่แค่นี้นะครับคือผมจะปั้นดำมืดต่อไงแล้วก็เลยเตรียมไว้แต่ว่าวันนี้มันคือที่ผมถ่ายคือวันพุธเป็นวันที่เราต้องเก็บหาในส่วนของธาตุน้ำก็ลองมาเดี๋ยววันนี้ผมจะทำให้ดูว่าวิธีการหาธาตุน้ำทำยังไงนะครับผมการอันดับแรกเลยคือเราวิธีการหาธาตุน้ำเนี่ยครับหรือว่าธาตุที่เราต้องการจะปั้นตัวละครเนี่ยที่พูดถึงธาตุน้ำเพราะต้องการปั้นอยู่นี่อย่างเงี้ย ตอนนี้มัน4ดาว ตัวฮะตอนนี้มันเป็น5ดาวจะให้ขึ้น6ดาวแปลว่าผมต้องมีธาตุน้ำเนี่ย5ดาว1อันเพื่อปั้นมันใช่ไหมแล้วคราวนี้เดี๋ยวมีวิธีมาดูวิธีการทำว่าจะทำยังไงให้มันกลายเป็น มีธาตุน้ำ6ดาวได้เอ้ย5ดาวได้ภายในเวลาแค่วันเดียวนะครับผมเคล็ดลับก็ไม่ยากอันดับแรกคือเราก็เข้าไปดูในลักษณะนี้ เขาเข้าผจญภัยนะครับผม dungeon รายวันนะฮะ dungeon รายวันแบบปกติปั๊บเมื่อเราเล่นไปแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ธาตุน้ำอย่างเงี้ยที่เราต้องการวันเนี้ยวันจันทร์ก็มาไอ้ดินอะไรอย่างเงี้ยวันอังคารก็สว่างอย่างเงี้ยฮะวันพุธก็เป็นน้ำเนี่ยฮะก็หมายความว่าผมจะมีในส่วนของเล่นปกติไปแล้ว1ครั้งก็ได้ธาตุน้ำ3ดาวมาแล้วเมื่อกี้ผมผสมแล้วกันเป็น4ดาวแล้วแล้วคราวนี้ผมจะหา4ดาวอีกอันนึงอ่ะ ได้อย่างไรใช่ไหมฮะวิธีการที่ง่ายที่สุดก็คือกรณีที่เราเล่นไปแล้วนะครับผมสิทธิ์ในการเล่นเนี่ยเราก็จะหมดไปแต่ว่าให้เราหาอย่างนี้ครับ วิธีการนะครับผมมีธาตุเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคือ4ดาว1อันแล้วนะผมต้องการหา4ดาวอีก1อันเนี่ยวิธีการก็คือเราต้องเล่นต่อครับนะฮะเล่นต่อโดยการที่ว่าเราเข้าแบบง่ายอย่างนี้ แบบง่ายอย่างนี้เดี๋ยวนะโฟกัสไม่ชัด เนี่ยฮะเข้าไปเล่นเลยครับเมื่อเราเล่นปั๊บมับอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ย เราก็เอาทีมที่เรามั่นใจว่าเจ๋งอ่ะไปเลยเนี่ยครับ เนี่ยมันจะบอกว่าคุณใช้ ruby อ่ะ50 อัน เนี่ยครับผม ในการเล่น1ครั้งก็ใช้ไปเลยครับแล้วคราวนี้วิธีการคำนวณบี้เนี่ยครับผมซึ่งก็เคยมีคนโพสต์ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังดังต่อไปนี้เลย เนี่ยนะครับ นะฮะตามนี้เลยครับก็คือเราจะได้ในส่วนเราต้องการหา4ดาวอีก1อันเราก็ต้องใช้ธาตุทั้งหมดอ่ะ8อันอย่างนี้ก็ใช้บี้ทั้งหมด400อัน เอาละครับคราวนี้เมื่อเราได้ในส่วนของตัวธาตุทั้งหมด8อันเลเวล1นะครับคราวนี้ปั๊บสิ่งที่เราต้องทำก็คือเอาเลเวล1พวกเนี้ยมาตีบวก5ให้หมด4อันก่อนอย่างนี้นะครับก็จะอย่างที่ผมเห็นว่าอย่างผมบวก5ไปแล้ว2ใช่ไหมครับก็จะบวก5อีก2แล้วทำให้มันเป็นเลเวล30ทั้ง4อันก่อนอย่างนี้นะครับก็จะบวกกันรัวๆอย่างนี้นะครับ ก็คือตัวการอัปเกรดนั่นแหละฮะ ก็จิ้มโป๊ะโป๊ะไปอย่างเงี้ยมันจนถึงมันเลเวล5เลยนี่นะฮะ อย่างที่เห็นนะครับว่ามันต้องใช้ในส่วนของวัตถุดิบเยอะมากฉะนั้นปั๊บไอ้พวกเลเวล1เลเวล2พวกเนี้ยที่ใช้วัตถุดิบตรงเนี้ยก็อย่าเพิ่งที่จะไปขายมันหรือกินมันก่อนนะครับเอาไปบวกให้หมดให้ครบ4อันก่อน ครับคราวนี้เมื่อเราได้ธาตุ2ดาวนะครับผมบวก5เวล30 4อันแล้วนะครับผมก็เตรียมตัวที่จะผสมโดยที่มีในส่วนของธาตุเดียวกันดาวเดียวกันนะครับแต่ว่าเลเวลไม่ต้อง30ก็ได้ไม่ต้องบวก5ก็ได้เป็นในส่วนของวัตถุดิบอย่างนี้นะครับก็ตั้งพัวไปอย่างนี้เลยแล้วก็วิวัฒนาการอุ้ยอีกเกือบแล้วนะครับเดี๋ยวนะเพื่อความชัวร์นะครับวิวัฒนาการเนี่ยครับไอตัวไม่ต้องวิวัฒนาการที่ดูดีๆนะเดี๋ยวแม่ไปจิ้มตรงนี้ที่พลาดเลยนะคืออุตส่าห์บวกมาเนาะก็จิ้มอันที่เป็นวัตถุดิบเนี่ยนะครับผมแล้วก็เริ่ม นะครับผมเริ่มปั๊บจ่าย 10,000 ใช่ไหมฮะมันก็จะได้กลายเป็น3ดาวอย่างที่เห็นนี่เลยเนี่ยนะฮะ ได้แล้วครับธาตุ3ดาวนะครับผมคราวนี้เราก็ทำต่อเลยครับอีก2ดาวที่เราบวกมานะครับเอาให้ครบ4อันนะครับผมบวกกับอันที่มันไม่ได้บวกนะแล้วก็อันที่เราไม่ได้เวลนะครับจะได้ดูรู้เนี่ยนะครับผม เบสิกก็คือครั้งแรกเนี่ยใช้ไป 40,000 นะฮะ นะครับบวกกันไปรัวๆฮะ โดยการวิวัฒนาการเนี่ยอย่าลืมนะครับว่าเอาตัวที่เราเวล30บวก5ตั้งต้นนะครับแล้วเอาตัวที่เราไม่ได้บวกเป็นวัตถุดิบนะครับจะได้ไม่เปลืองกันหรือถ้าเกิดใครสายขยันนะครับไอตัวที่บวกไอตัวที่2ดาวอ่ะคุณจะไปอัพไปให้เป็น30ก่อนก็ได้นะเอา ruby อันนี้ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างไรนะครับผมแล้วก็ เนี่ยนะฮะปึ๊บ เห็นไหมฮะ นี่ก็จะได้3ดาวมาทั้งหมด4ตัวแล้ว นะครับ เราได้3ดาวทั้งหมด4ตัวจากนั้นปั๊บเราจะเอา3ดาวเนี่ยมารวมกันนะครับ3ดาว2อันที่รวมกันจับกลายเป็น4 3ดาวรวมกันนี่จะกลับกลายเป็น4นะครับแล้ว4รวมกันอีกทีจะกลายเป็น5ดาวแล้ว ครับคราวนี้เมื่อเราได้ธาตุในส่วนของธาตุ3ดาวบวก5มาแล้วเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะคราวนี้เราก็ทำการมาส่วนของการผสม นะครับผมเหมือนเดิมแล้วกดที่ธาตุวิวัฒนาการนะครับแล้วก็เลือกทำไมผมอัพ30ให้ดูด้วยเพราะว่าคลิปที่แล้วอย่างเงี้ยผมไม่ได้บวกแล้วก็ไม่ได้อัพเวลก็เลยอัพให้ดูกันจัดๆได้แบบไม่ต้องสงสัยเอ๊ะพี่ถ้าเกิดมาอัพ30แล้วมันวิวัฒนาการได้หรือเปล่าก็ได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยครับก็พัวเริ่มเลยเนี่ยครับก็ปุ๊บเนี่ยไอ้3ดาวตัวนี้จะกลายเป็น4ดาวโดยพลัน พังอย่างนี้นะครับ เอาละครับคราวนี้เมื่อเราได้ในส่วนของตัวธาตุนะครับในส่วนของ4ดาว1อันมันเป็นบวก5นะครับเวล30แล้วปั๊บเราก็มาเดี๋ยวทำการในส่วนของวิวัฒนาการกันเลยนะครับทำไมจิ้มไม่เข้าโอเควิวัฒนาการปั๊บโดยเอาในส่วนของตัวเวล30บวก5เป็นตัวตั้งนะครับผมแล้วก็จะเอาในส่วนของตัว4ดาวอันนี้อย่างที่ว่าคือจะบวกให้มันเวล30ไปเลยก็ได้จะได้บี้ด้วยแต่ว่าถ้าไม่จำเป็นต้องบวกไปให้เท่า5เท่ากันนะครับใส่เข้าไปเลยนี่ครับก็ใช้ตังค์ประมาณ50,000เริ่มปั๊บ ปุ๊บเนี่ยฮะมันก็จะกลายเป็นในส่วนของ5ดาวหล่อๆมา1อันพังอย่างนี้ไอ้ยะ อ่ะเมื่อเราได้5ดาวซึ่งมัน5ดาวเนี่ยมันเท่ากับในส่วนของตัวละครที่เราจะอัพซึ่งผมตั้งเป้าเป็นยูริอันนี้นะครับแล้วก็เลือกยูริมาคราวนี้ปั๊บเราต้องถอดออกจากทีมทั้งหมดก่อนนะครับไม่ว่าเราจะตั้งเขาเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ถอดออกจากทีมทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะโล่งแล้วแต่คราวนี้บางคนอาจจะเอาตัวละครตัวเนี้ยเป็นในส่วนของกำหนดผู้นำอัศวินเนี่ยเอาออกด้วยนะครับวิธีการเอาออกอาจารย์สมมติผมยกตัวอย่างให้ฟังเลยอ่ะตอนนี้ผมกำหนดตัวนี้เป็นตัว ผู้นำอัศวินแล้ววิธีการเอาออกนะครับก็คือการเปลี่ยนน่ะให้เลือกตัวไหนก็ได้อย่างเงี้ยผมเลือกสไปซ์อย่างเงี้ย เป็นแทนครับแค่นี้ฮะเสร็จแล้วเนี่ยยูริก็จะเปล่าๆแล้วนะฮะก็สามารถอัพได้นะครับตัวละครที่วิวัฒนาการได้หรือมีแนวโน้มจะทำได้ก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวอย่างนี้ขึ้นซึ่งมันตั้งได้ในส่วนของค่า setting นะครับก็วิวัฒนาการเลยเนี่ยครับอันนี้อย่างที่ว่าตั้งตัวต้นนะครับบวก5เวล30นะฮะไอตัวที่วัตถุดิบไม่จำเป็นนะฮะค่าวิวัฒนาการก็ 100,000 นะครับก็พัวเข้าไปนะฮะมับ เนี่ยฮะ เราได้ยูริ6ดาวมาแทนเรียบร้อยอย่างที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับเสร็จสับสมบูรณ์ในส่วนของกระบวนการหาธาตุด้วยแล้วก็การ ทำอัปเกรดตัวละครนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยมานานนะครับเอ๊ะมันทำได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยถ่ายให้ดูเลยครับเป็นเรียกว่าเป็นแบบ how to กันเห็นๆเลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับอย่าลืมเอาไปใส่ในการต่อสู้นะฮะเดี๋ยวบางคนโอ้โหดีใจจัดชิบหายเพราะมันลุยตัวเปล่าเลยเงี้ยนะก็จัดลงทีให้มันเรียบร้อยก่อน นะครับ อ่ะเรียบร้อยก็ได้ตัวละคร5ดาวอย่างที่เราต้องการมา1ตัวนะครับผมคราวนี้ก็เดี๋ยวตอบข้อสงสัยของใครหลายคนก่อนนะครับก็น่าจะเคลียร์แล้วนะเรื่องของการหาธาตุนะครับไม่ว่าจะเป็นธาตุแต่ละวันแต่บางคนที่แบบอยากหาธาตุนอกวันอย่างเงี้ยเดี๋ยวอธิบายให้ฟังซะเลยนะครับในส่วนของเข้าที่ผจญภัยก่อนเนี่ย dungeon นะฮะวันอื่นๆก็จะมีวันจันทร์จะเป็นดินใช่ไหมครับวันอังคารจะเป็นสว่างนะครับวันพุธเป็นน้ำวันพฤหัสเป็นมืดอย่างเงี้ยวันศุกร์ก็จะเป็นไฟนะครับผมก็ลุย dungeon ไปนะครับแบบง่ายอธิบายให้มันชัดๆนะครับแบบง่ายก็จะเป็น2ดาวแบบปกติก็เป็น3ดาวนะครับแบบ hardcore เนี่ยก็จะเป็น4ดาวคือเล่นกันเยี่ยวเหนียวเลยเฮียแล้วมันก็ยากมากผมยังไม่ปลดล็อกเลยเด็กก็อีกพักใหญ่ๆนะฮะแล้วเราอยากหาวันอย่างสมมุติว่าเนี่ยวันพุธ ใช่ไหมฮะเราจะหาธาตุวันอื่น สมมติอยากได้วันอยากได้ดินเนี่ยซึ่งมันผ่านมาแล้วแล้วเราอยากได้มากเลยแล้ววันนี้วันพุธเนี่ยทำยังไงนะครับก็จะมี2ทางนะครับทางแรกก็คือเราก็ต้อง อัปเกรดตัวละครนะครับอย่างเงี้ยให้มันถึงเลเวลหนึ่งมันก็จะแจกธาตุ5ดาว1ครั้งนะครับผมก็ฟุกๆกันไปอย่างที่2ก็หอคอยนะอย่างที่3อันนี้แนะนำก็คือเข้าไปในส่วนของร้านค้าอันนี้นะครับผมเข้าไปที่ในส่วนของร้านค้า contest อันนี้นะครับจิ้มโป๊ะอันนี้ครับผมอันเนี้ยสามารถใช้คะแนนประสาทนี้ฮะ ซื้อได้นะครับผมแนะนำว่าคะแนนประสาทตรงนี้เอาไปซื้ออะไรคุ้มสุดนะผมว่าซื้ออันนี้คุ้มสุดแล้วนะครับผมจ่าย12ครับจะได้เลเวลจะได้ธาตุสุบินบวก3มาทันทีแต่นั้นแบบสุ่ม นะครับผมอันนี้ก็คุ้มเลยทีเดียวนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดสมมุติว่านึกคลึ้มขึ้นมามีตังค์เยอะมากก็เอาเลยฮะ40เนี่ยเลือกเลยมึงอัศวิน4ธาตุอัศวินธาตุ4ดาวไปเลยแต่ผมแนะนำว่าแค่12นี้ก็คุ้มแล้วนะครับก็จบในส่วนของการรีวิวเรื่องของธาตุไปน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับผมอันนี้ก็กิลผมก็ใครสนใจก็มาตอนนี้กิลเต็มนะฮะแต่ว่าก็มาพูดคุยกันได้ในส่วนของเพจ Facebook OkamiTH ตามนี้เลยนะครับผมก็สนุกสนานกันไปครับนะฮะอยากรู้อะไรเพิ่มเติมอะไรก็ลองสอบถามมาได้ผมค่อนข้างจะรีวิวครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธาตุหรือว่าการปั๊มเวลหรือแม้กระทั่งเรื่องกุญแจใครอยากได้กุญแจเพิ่มไม่วันนึงไม่เคยพอใช้เลยช่วง hot time เนี่ยโอ้โห100 ดอกก็ไม่พอนะครับหรือ50 ดอกไม่พอผมเคยเขียนในส่วนของข้อมูลเรื่องการหากุญแจวันหนึ่งประมาณ100ถึง200 ดอกไปแล้วก็ไปหากันในกลุ่มเอาเองนะครับหรือว่าบี้ไม่พออย่างที่เห็นในคลิปเนี่ยบี้ผมตอนแรก500ใช่ไหมผมผ่านหมดเลยเหลือ100กว่า100กว่าเด้งมา200คือบี้มันทำไมมันขึ้นขึ้นลงลงขนาดนั้นผมบอกแล้วว่าผมเล่นเกมนี้ฟรีนะฮะแต่ว่าก็สามารถหาบี้ได้ซึ่งก็เขียนไปแล้วว่าวิธีการหาบี้เป็นยังไงครับก็ไปอ่านในกลุ่มได้นะครับผมในส่วนของข้อมูลอะไรทั้งหลายทั้งปวงถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ในกลุ่มในส่วนของ OkamiTH นะครับผมขอบพระคุณมากครับที่ติดตามชมในส่วนของการรีวิวการหาธาตุนะครับผมขอบคุณมากครับผมประมุขพมารรักในหลวงจากกลุ่ม OkamiTH นะครับ Facebook จบการรีวิวเรื่องและเทคนิคการหาธาตุเป็นเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Cause sin never sleeps. It's got me in a trance. You can see it in my dreams. Man, I beat my flesh to the death. Every breath like I beat my chest. Sun up, sun down.